Space.
สวัสดีครับผมก็กลับมาพบ กับผมเช่นเคยนะครับ กับน้องนกพงศกรนะครับผม วันนี้เรามาคุยกันเรื่องหัวข้อนะครับ IT ใช้ง่ายนะครับไม่ซับซ้อนนะครับ วันนี้เราจะ มาทำ boot Windows กันนะครับ เราจะมาทำ boot Windows กันด้วยคำสั่ง cmd นะครับผม แต่ก่อนนะครับ การทำ Windows เขาก็จะต้องมีแผ่น CD เนาะ แต่ก่อนการลงติดตั้ง Windows นะครับก็ต้องติดตั้งด้วยแผ่น CD นะครับแต่ปัจจุบันนี้ คอมรุ่นใหม่ๆเขาก็จะ ตัด พวก CD หรือ DVD ออกไปหมดแล้วนะครับ ก็ จะเหลือแค่ USB นะครับ ซึ่ง การทำ boot USB เนี่ยนะครับเขาก็จะมี หลากหลายโปรแกรม นะครับทำ หรือ อาจจะทำใน Microsoft ที่ ตัวเราไปดาวน์โหลด Windows มา ตัวติดตั้ง ที่เป็น Windows ตัวช่วยนะครับเขาก็จะให้เราทำเป็น boot USB อยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกที่เราจะทำ เลือกใช้งานนะครับผมถ้าพูดง่ายๆนะครับ หรือกรณี ต่อมานะครับ ถ้า เพื่อนๆคนไหนที่มีแผ่น Windows อยู่แล้วเนี่ยนะครับอยากลง Windows ด้วยแผ่นของตัวเองที่ได้มานะครับซึ่งไม่ได้โหลดใน Microsoft ก็สามารถทำได้ นะครับด้วยโปรแกรม Rufus ก็สามารถทำได้ แต่ว่า ข้อดีของ การทำ boot USB ด้วย CMD เนี่ยนะครับเขามีข้อดีก็คือ เขาสามารถ boot ได้ทั้ง โหมด Legacy แล้วก็โหมด UEFI เลยนะครับก็สามารถลงได้2ระบบ แต่ถ้าเรา ทำพวก Rufus อย่างนี้เราต้องเลือก อย่างไหนอย่างหนึ่ง นะครับ การทำ boot USB ด้วย CMD นะครับ ข้อเสียของเขาก็คืออาจจะขั้นตอนมันก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราทำได้แล้วมันก็จะดีมากเลยนะครับผม อย่างเช่นแผ่นบูตการทำแผ่นบูตด้วย USB ที่ผมจะสอนนี้นะครับ มันก็สามารถประยุกต์ได้หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นแฟลชไดรฟ์เรามันมีปัญหา คือ format แล้วมันไม่ได้ หรืออาจจะเป็นแฟลชไดรฟ์ของเราเสียบไปแล้วไม่เจอไดรฟ์กรณีนี้ก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีขั้นตอนการทำไปด้วยกันนะครับว่าทำยังไงนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับก็ไปพิมพ์ run ก่อนนะครับ
Desktop list. Start window. Search window. Search box edit blank. Desktop.
ก็กด Control กด Start Menu R ไปนะครับ
Run dialog. Type the name of a program. Folder. Document.
หลังจากนั้นก็ให้เราพิมพ์คำว่า cmd นะครับ
C. M. D.
เราก็กด Enter ไปครับ
Desktop. C. Windows System 32 CMD.exe terminal C. Users Pongsakorn Greater.
ขั้นตอนต่อมานะครับผมให้เราพิมพ์คำว่า diskpart นะครับ diskpart นี่พิมพ์ทำไมพิมพ์เพื่อให้เขาได้แสดงในการเช็คพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกไดรฟ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์หรือ USB นะครับซึ่งพิมพ์ดังนี้นะครับ กด
D
D I
I S
S
K
K
P A
P A
R
R T แล้วก็กด
T
Enter ไปครับ
Unavailable. C. Windows System 32 Disk Part.exe terminal blank. Microsoft Disk Part version 100 19041 964. Copyright C. Microsoft Corporation. On computer. Desktop U8 DRRC.
อันนี้ก็จะเข้าสู่หน้า diskpart แล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เราพิมพ์คำว่า list disk คำสั่ง list disk นี้นะครับ ก็พิมพ์เพื่อให้เขาโชว์ว่า disk ของเราเนี่ยมันมีขนาดเนื้อที่เท่าไหร่บ้างนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างกันนะครับผมลองฟังตัวอย่างกัน ก็พิมพ์ไปเลยครับ
L
L I S T แล้วก็วรรค
I S Space D
D
I S K
I S K แล้วก็กด Enter ไปครับ
Disk number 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 status size free GPT. Disk 0 online 298 gigabytes 0B. Disk 1 online 29 gigabytes 0B. Disk part greater.
มันก็จะมีอยู่ 2 ดิสนะครับ ซึ่งเป็นดิสแรก ที่เป็นดิส zero ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับฮาร์ดดิสที่มีเนื้อที่เยอะๆนะครับ ส่วนดิส1มันก็จะเป็นไดของ USB นะครับ ทีนี้ เราก็จะเลือกไดที่เราจะสร้างหรือ format นะครับ ก็ให้พิมพ์คำว่า select นะครับ select
S
S
E
E
L
L E C T แล้วก็วรรคนะครับ
C Space D
D I S K disk แล้วก็เลข1นะครับ
I S K 1.
ก็กด enter ไปครับ
Microsoft Disk Part version 100 19041 964. Disk shift the focus to a disk. For example,
เอาใหม่นะครับ select disk 1
S E L E C T space D I S K space 1. Disk 1 is now the selected disk. Disk part.
ขั้นตอนการพิมพ์นะครับ ให้พิมพ์ select แล้วก็วรรคแล้วก็พิมพ์ disk disk นี่นะครับ แล้วก็วรรคแล้วก็เลข1นะครับ แล้วก็กด enter อันนี้ disk เขาก็จะ select ให้เราแล้วนะครับ ต่อมาก็ให้เราพิมพ์คำสั่งทำความสะอาดก็คือเราจะล้างข้อมูลทั้งหมดในไดนี้นะครับ ให้พิมพ์คำว่า clean
C L E A N
C L E A N นะครับ เราก็กด enter ไปนะครับ
Disk part succeeded in cleaning the disk. Disk part greater.
หลังจากนั้นเขาก็จะทำการลบข้อมูลต่างๆนะครับ ที่อยู่ในไดนั้นแล้วนะครับ ต่อมานะครับให้เราพิมพ์คำว่า clear partition นะครับ clear partition นี้ก็คือหมายถึงเราจะลบ partition ที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์ของเราให้หมดเลยนะครับ ซึ่งเราจะทำใหม่นะครับ ก็ให้พิมพ์ clear partition ก็คือ
C
C
R
R E
A
A T E แล้วก็วรรค
T E space P
P
A
A
R
R T I T I O N แล้วก็วรรคนะครับ
T I T I O N space P
P
R
R
I
I M A R Y เราก็กด
M A R Y.
enter ครับ
Disk part succeeded in creating the specified partition. Disk part greater.
เขาก็จะเคลียร์ partition แล้วนะครับ ทีนี้ กรณีนี้นะครับฮาร์ดดิสก์ที่เราเคยสร้าง partition ไว้เยอะๆนะครับ เราก็สามารถมาทำตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อมาเคลียร์ partition ใหม่นะครับ ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผม เราก็จะสร้าง partition ของแฟลชไดรฟ์เราใหม่นะครับ ก็ให้เราพิมพ์ select นะครับ
S E L E C T space
แล้วก็วรรคนะครับ
P A R T I T I O N
แล้วก็วรรค partition
space
แล้วก็พิมพ์เลข1ครับ
1
กด enter ครับ
Partition 1 is now the selected partition. Disk part greater.
หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราพิมพ์คำว่า active active นี่พิมพ์ทำไมก็พิมพ์เพื่อให้แฟลชไดรฟ์เรามันเห็นไดรฟ์นั่นเองนะครับ ก็พิมพ์ให้เปิดใช้งานของไดรฟ์ที่เราได้เสียบไปนะครับ ที่มันมองไม่เห็นนะครับ ให้พิมพ์
A C T I V E
แล้วก็กด enter ไปครับ
Disk part marked the current partition is active. Disk part greater.
อันนี้ก็คือแฟลชไดรฟ์ของเราก็จะเห็นไดรฟ์แล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย ก่อนที่เราจะนำแฟลชไดรฟ์ไปใช้ก๊อปไฟล์ Windows ใส่นะครับ ก็ให้เราพิมพ์ format นะครับ
F O R M A
T แล้วก็วรรค
Space.
แล้วก็พิมพ์
F S
S แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับนะครับ
Equals
N
T
F S แล้วก็วรรค
Space.
แล้วก็พิมพ์คำว่า quick นะครับ
Q U I C K
แล้วก็กด enter ไปครับ
0% completed.
ก็รอเขา
10. Disk part successfully formatted the volume. Disk part greater.
อันนี้ก็คือเขา format เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับผม เห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการแก้ปัญหาแฟลชไดรฟ์ที่มันไม่เห็นไดรฟ์หรือว่าการทำแฟลชไดรฟ์ที่จะไปก๊อป Windows มาทำเป็น boot USB ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใช้ Adapt ประยุกต์ใช้ได้เหมือนกัน ก็
E X I T C Windows System.
คงคิดว่านะครับ ในการ แนะนำทริคเล็กๆน้อยๆเหล่านี้คงจะใช้ได้ กับ คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ หลายๆคนที่มองไม่เห็นนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูกันครับผม
E I I E E X I T. Desktop list.
ก็ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับผม